ดีครับนักวิ่ง ไงครับวันนี้ลงกี่โลครับผม ครับไปที่ซ้อมมาเหนื่อยใช่ไหมเนี่ย ที่1ที่2ที่3นี่ครับผม โอเค รู้เรื่อง อันนี้6 โลครับซ้อมหน่อยนะซ้อมหน่อยนะครับอันนี้ร้านตูนสปอร์ตนะครับส่งเข้าประกวดนะครับ ครับนักวิ่งสายชิวเรานะครับ อุ้ยขาแรงเลยนะครับนักวิ่งเราเนี่ยคนนี้นะครับ แอบแรงนะครับแอบแรงนะครับนักวิ่งร้านนี้แอบแรงครับส่งเข้าประกวดนะครับ6 กิโลนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า ส่งสมาชิกมาเลยนะครับวันนี้มาเองเลยเนี่ยลงกี่โลครับเนี่ยลงกี่โล6 โลนะครับโอ้โหเบาๆนะครับเบาๆนะครับซ้อมมานานยังอันนี้ไม่ใช่ชกมวยนะครับอันนี้วิ่งซ้อมมานานยังครับ พร้อมนะครับพร้อมเอาให้ได้นะครับ ฝากและเป็นกำลังใจให้นะครับ นะครับพร้อมพร้อมนะครับโอเค ที่จ้าเลยครับไปเลยครับเดี๋ยวเราไปดู ก็ ตอนนี้ ก็10 โลไปแล้วนะครับ
ขอให้โชคดีทุกท่าน ขอบคุณ
อ้าว
ผม
เอาวันนี้ไม่ลงเหรอครับวันนี้
ได้
เจ็บอะครับได้ข่าวว่าเจ็บนะครับไม่เป็นไรส่งน้องเสือไปแล้วน้องเสือบอกว่าฝากน้องเสือบอกฝากขอบคุณด้วยฝากขอบคุณน้องครับที่ไม่ได้ลง
ที่วิ่งข้างหน้า6 กิโลครับ
ฝากขอบคุณที่ไม่ได้ลงบอกว่าฝากขอบคุณนะครับ
เราจะปล่อยตัวท่าน6 โมง
วันนี้โค้ชเจ็บบอกว่าน้องเสือบอกขอบคุณด้วยนะครับที่ไม่ได้ลง
กินก่อนนะครับรับรางวัลได้เลย
เนี่ย ครับส่งตัวแทนส่งตัวแทน
เที่ยวนักกีฬาจังหวัด
ส่งตัวแทนไปนะครับ
ไม่ได้ทานอะไรเลย
ไม่ไหวนะโอเคโอเค
ทานอาหารก่อน ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขนะครับกับการวิ่งไม่ไหวก็ถ่ายรูปนะครับวิ่งไม่ไหวก็ถ่ายรูปนะครับ ไปแล้วนะครับระยะนะครับ ที่สองของเรานะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการผู้หลักผู้ใหญ่ของเราทุกท่านนะครับ ถึงเวลานะครับที่ท่านจะได้รับทานอาหารนะครับเชิญเลยนะครับในเวลาที่ท่านรับทานนะครับ เชิญเลยครับ เชิญที่โต๊ะรับรองได้เลยครับ เชิญครับเชิญที่โต๊ะรับรอง ก็เชิญรับทานอาหารนะครับ ได้เตรียมอาหารไว้ต้อนรับแขกผู้หลักผู้ใหญ่สวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการครับท่านผอครับ
10 กิโลมาผมสีแดงครับส่วนคนถือครับ 10 กิโลไป6 กิโลครับ 10 กิโลนะครับ วิ่งกำลังเข้านะครับ ครับ6 ทยอยเข้ามาแล้ว
กิโลนะครับ6 กิโลสีเขียวนะครับ10 กิโลสีแดงนะครับสีเขียวคือ6 กิโลครับ สีแดง10 กิโลนะครับ6 โลสีเขียวครับ6 โลสีเขียว
6 โลสีเขียวนะครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ทยอยกันเข้ามานะครับ
ทยอยเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้มาสำหรับ
นี่ครับ
ก็มาแล้วครับ
ทีทหารปีนี้ครับ
13 นาที ครับ13 นาทีครับ
6 โลสีเขียวครับมีที่หนึ่งของรุ่นแน่นอนครับ
แน่นอนครับผม
สุภาพสตรีขอเสียงปรบมือให้กับสุภาพสตรีที่หนึ่งของรุ่นด้วยนะครับ
สุภาพสตรีด้วยครับ มาแล้วนะครับ
6 กิโลพรมสี
โอเค
10 กิโลพรมสีแดงนะครับ สำหรับรุ่นนะครับเจ้าหน้าที่ดูเอาเองครับดูไม่ทันจริงครับตั้งแต่แข่งมากัน
มาไวครับแล้วช่วงนี้
ชุลมุนมาก นะครับ
6 กิโล นะครับเดี๋ยวจะได้ทราบว่านักวิ่งลำดับที่เท่าไหร่ในรุ่นนะครับแต่ละรุ่นนะครับ
10 กิโลสีแดงนะครับ10 กิโลสีแดง6
โล
กิโลเข้าพรมสีเขียว
นะครับ
6 กิโล red ครับ red ครับฝรั่งครับ red ครับโอเค
ครับ
จากตรงนี้ครับผู้ใหญ่ สำหรับเจ้าหน้าที่ดูแลแขกผู้ใหญ่นะครับ
ครับด้วยนะครับ
6 กิโลสีแดง
ก็มอบหมายงานไว้นะครับ
6 กิโลสีเขียว 10 กิโลสีแดง
มอบหมายไว้
แต่ เสียสมาธิไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ครับขอบคุณที่ทีมนะครับ10 กิโลพรมสีแดง
ใช่แล้ว ครับก็พักผ่อนแล้วก็
6 กิโลพรมสีเขียว
นะครับหายเหนื่อยแล้วก็มีหน้าที่ทำงานได้เลยนะครับพักผ่อนนะครับ
สำหรับนักวิ่งที่ได้ลำดับแล้วนะครับ
ครับ ต่อ
ถ้าหายเหนื่อยแล้วก็กิโล
6 กิโลผมเขียวครับโอ้โห
เขียวครับ 6 กิโลพรมเขียว
นะครับมาเลยครับ ตอนนี้นักวิ่งนะครับครับทยอยวิ่งเข้าเส้นชัยนะครับแต่ละรุ่น
6 กิโลพรมสีเขียวนะครับ
6 กิโลเชิญครับเชิญครับขอบคุณครับโอ้โหมาที่แดง
10 กิโลพรมสีแดง 6 กิโลพรมเขียว
นะครับ
นะครับตามสีเสื้อของท่านเลย10 กิโลพรมแดงนะครับ10 กิโลพรมสีแดงนะครับ
นะครับผม10 กิโลผมแดงเชิญเลยครับ นะครับกิโลไปเขียว
ตอน นี้นะครับ
ครับ
โอเวอร์ออ10 กิโลหญิง
ก็นะครับ
มายังครับ
มายัง
ยัง
โลมาผมสีแดงเลยครับ10 กิโล
เรา ครับ เนื่องจากเราแบ่งรุ่นเป็นหญิงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ใช่ เราต้องด้วยช่วยกันนะครับ
สีแดงครับ10 กิโลโอเวอร์หญิงมายังครับ
ครับ10 กิโลผมแดงนะครับ
สุภาพสตรี 6 กิโลหนึ่งท่านครับ นะครับสุดช่วยแน่นอนนะครับ6 กิโลสีเขี ขียว
10 กิโลมาพบสีแดงครับ 10 กิโลพรมแดงนะครับ
10 กิโลพรมแดงครับ 6 กิโลพรมสีเขียวนะครับสุภาพสตรีท่านนี้ก็น่าจะติดในรุ่นนะครับ
นะครับ
สี โอเคครับถูกต้อง
นะครับไฮเล่ running นะครับ
สุภาพสตรีครับ
นะครับ
ถูกต้องครับ10 กิโลสีแดงครับ
นะครับ10 กิโลมา
10 กิโลสีแดงครับ10 กิโลสีแดง
นะครับขอพวก
6 กิโลพรมเขียว
นะครับ นะครับเข้าเส้นชัยแล้วก็ต่อ
รบกวนนะครับ
นะครับเหลือง
พี่ๆนักวิ่งที่เข้าเส้นชัยแล้วแล้วไปรับนักกีฬาเพื่อนของท่านก็ไม่ต้องวิ่งเข้าเส้นชัยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะสับสนนะครับ
ครับแล้วก็พักนะครับ
มาในรุ่นไม่เกิน16ชายลองพักนะครับ
โอ้โห
ไม่เกิน16ชายครับตัวใหญ่มากครับ
มาแล้ว ครับ
ตัวใหญ่มากสำหรับนักกีฬาที่เข้าเส้นแล้วท้องแล้วนะครับท่านไปรับเพื่อนและท่านไม่ต้องเข้าเส้นชัยนะครับท่านฉีกตัวออกเลยนะครับ
มาแล้ว
10 กิโลสีแดงที่โอเวอร์ออหญิงนะครับโอเวอร์ออหญิงนะครับ10 กิโลใช่ไหมครับโอเคครับขอเสียงปรบมือหน่อยขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
เอาไปไหนครับ ที่ไหนเนี่ยที่ไหนเนี่ยไหนเนี่ยโอ้ยสุดยอด ทันเนี่ย อะไรเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เหนื่อยมากเลยใช่ป่ะ ยอดเลย
ส่วน6 กิโลมาเป็นผมสีเขียวเลยนะครับ